สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีอีกครั้งนะคะ วันนี้ข้างนอกสังเกตไหมคะ แดดออกอากาศดี วันนี้ก็เป็นวันหยุดของมินนะคะ มินก็เลยคิดว่ามาทำคลิป What's in my bag กันดีกว่าค่ะ คือ จะอย่าตกใจนะคะ ถ้าเห็นว่าอะไรอยู่ในกระเป๋าของมิน เพราะว่า มินไม่ได้เหมือน <laughs> ผู้หญิงทั่วๆไปนะคะ ที่มี ของกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กผู้หญิงนะ มินจะเป็นสไตล์แบบถึกๆลุยๆนะคะ โอเค มาดูกันค่ะว่า มีอะไรนะคะ โอเคค่ะทุกคนค่ะ ก็อย่างที่รู้กันนะคะว่ามินอยู่ฟินแลนด์ กระเป๋าที่ฮิตๆดังๆที่สุดในฟินแลนด์มีอะไรคะ นี่ค่ะ Marimekko คือต่อให้มินมีกระเป๋าอะไรที่ที่ราคาสูงหน่อย มินก็เก็บไว้ไม่ใช้ค่ะ เพราะว่าอยู่ที่เนี่ยใส่แบบเนี้ย เนี่ย ดูแบบ มันดูดูลุยๆกว่าใส่ได้หลายอย่างนะคะ มาดูกันว่า ข้างในนี้จะมีอะไรนะคะ แทนแทน กระเป๋าตังค์ ไม่ใช่กระเป๋าตังค์แบรนด์เนมนะคะ เพราะว่ามีแล้วไม่ใช้ค่ะ เก็บไว้ในตู้เสื้อผ้า เพราะฉะนั้นใช้แบบถูกๆ ลุยๆ แง่ อันนี้หนึ่งละ สองขาดไม่ได้ เจลแอลกอฮอล์ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ เราต้องใช้กันทุกคนนะคะ มา ต่อไป มือแห้งก็ต้องมี เขาเรียกว่าอะไร hand cream ติดกันนะคะ มาต่อ เอ่ออะไรดีเนาะ อยู่ต่างประเทศก็ต้องมีขวดน้ำนะคะ <laughs> ไปไหนจะได้แบบ ดื่มได้เลยเนาะ คือพูดง่ายๆอยู่ยุโรปต้องมีอะค่ะ ประหยัด ถึงแม้ว่าจะกินตามแบบก๊อกน้ำห้องน้ำอะไรได้ แต่มินว่าพกอย่างเงี้ยสะดวกกว่าเยอะเลย สำหรับคนที่รู้จักมินนะคะ จะรู้ว่ามินเป็นคนที่แบบซุ่มซ่ามอันดับหนึ่งเลยค่ะ เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นคนซุ่มซ่ามขาดไม่ได้ก็คือ นี่ค่ะ อันนี้คุณแม่จัดไว้ให้ เอ่อที่ล้างแผล พลาสเตอร์ เยอะๆ มีหลายๆแบบ แล้วก็แม่เอาอันนี้ติดมาให้ด้วย คือ คนที่รู้จักมินเท่านั้นจะรู้ว่า ผู้หญิงคนนี้จะต้องได้แผลกลับบ้านทุกวัน นี่ ต่อค่ะ ยังไม่หมดนะ ปากกา ทุกที่ต้องมีปากกา เพราะว่าเราไม่รู้ เผื่อเราแบบคิดเลขหวยลอตเตอรี่ได้เราได้จด ไม่ใช่ <laughs> ก็ต้องมี โอเค อันนี้ก็เป็น กุญแจบ้าน แล้วก็รถ ส่วน พวงกุญแจนี้เป็นของร้านนี้นั่นเองนะคะ ห่วงมินห่วงกุญแจร้านมากกว่ากุญแจบ้านอีกอะทุกคนค่ะ ต่อ เพราะว่ากระเป๋าใหญ่นี้ไม่พอใช่ไหมคะ ต้องมีกระเป๋านี้อีก นี่ กระเป๋าไว้ช้อปปิ้งนะคะ นี่ เพราะว่าเวลามินซื้อของเข้าร้านอะจะซื้อแบบโอ้โหเดี๋ยวมินต้องทำคลิปให้ดูว่าของเข้าร้านเนี่ย มีอะไรบ้างนะคะเพราะว่าไม่ใช่น้อยๆเลยค่ะ มีแบบผักหัวสลัดสองสามหัว บวบเอ่อดอกกะหล่ำโหอย่าให้บอกเลยค่ะ แล้วก็มี ช็อกโกแลตใส่ไว้ กันหิวเผื่อจะเป็นลมนะคะ ใกล้ละใกล้ละ แล้วก็นี่ค่ะ เป็นหูฟัง ถ้าใครรู้มินชอบสีแดงมาก <laughs> แล้วก็เป็นมือถืออีกหนึ่งเครื่องที่จริงเป็นเครื่องเก่านะคะแต่ว่า เป็นแบบมีแอปธนาคารไทยหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องพกไปด้วยเนาะ โอเคหมดแล้ว ก็คือมินจะพกอ ของพวกนี้คือเป็นของเบสิกอยู่แล้วนะคะคิดดูสิคะถ้ามินบวกกับพวกของที่ซื้อเข้าร้านอีกโอ้ยวันวันหนึ่งกับมินถือข้างนี้บ้างข้างนี้บ้างนะคะถึงบอกไงคะว่าเป็นผู้หญิงถึก ที่ทุกคนยังไม่เห็นนะคะมินไม่มีลิปสติกอะไรเลยนะ ปกติมีแค่ลิปมันใส่ในเสื้อแจ็คเก็ตตรงเนี้ยแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เอามา ก็ มาดูกันเดี๋ยวให้ดูโดยรวมนะคะว่าของทั้งหมดในกระเป๋ามินมีอะไรบ้างค่ะ นี่นะคะกระเป๋า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ organic cotton นะคะ ที่ไทยก็น่าจะแพงอยู่ที่นี่ก็ประมาณแบบสามสิบยูโรนะคะ แต่เห็นว่าถ้าซื้อของ Marimekko รวมเกินหนึ่งร้อยยูโรก็จะได้ฟรีเนาะแต่มินซื้อค่ะ นี่นะคะก็เป็นของหลายๆอย่างเนาะ ไม่ใช่อันนี้นะอันนี้ของร้าน <laughs> นี่ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะคือของหลักๆในกระเป๋าของมินนะคะ
โอเคค่ะเอาเป็นว่ามินขอจบคลิปสั้นๆเพียงเท่านี้นะคะ ให้ทุกคนได้เห็นว่า Lifestyle การใช้ชีวิตของมินเนี่ยมีอะไรบ้าง เป็นยังไง แล้วก็พกอะไรบ้างนะคะ โอเคสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กรุณากดติดตามให้มินด้วยนะ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ตอนนี้ คือมินเพิ่งสอบภาษา ไปเสร็จก็เลยโล่ง ก่อนหน้านี้คือแบบไม่ได้ลงคลิปอะไรเลยนะคะ ก็หลังจากนี้ก็จะลงให้บ่อยขึ้นนะ ก็ยังไงก็ติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้มินไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย